เกมนี้อยู่ในอลาบัสตาตอนกลางคืนเนาะแล้วผมเล่นเป็นโอโรบินะครับก็คือนิโคโรบินนั่นแหละเห็นมีคนบอกว่าให้รีวิวตัวเนี้ยให้หน่อยดูแนวทางการเล่นนะครับก็คือสายวิ่งตัวนี้เนื่องจากว่ามันฆ่าใครไม่ได้แต่มันเป็นสายวิ่งที่ดึงธงเร็วมากที่สุดในเกมแล้วนะครับดังนั้นข้อดีคือหลังจากดึงเสร็จปุ๊บไปต่อเลย นะอันนี้คือข้อดีแต่ว่าถ้าอย่างนี้ไม่มีใครเติมผมไปไหนไม่ได้นะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดนะกันเท่าที่กันได้อ่ะแม้แม้ว่าโดนดึงนะเดี๋ยว skill หนึ่งปุ๊บกระเด็น เอาไม่ออกเว้ย skill สองต่อ อ่าแล้วดึงธงต่อเลยนะแม้ว่าธงอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ดึงทันนะครับ คือมันดีมากอ่ะตัวเนี้ยเออ ถามว่ามันเป็นสายวิ่งที่ดึงธงเร็วที่สุดแล้วอ่ะเนาะหลังจากเล่นเสร็จแล้วปุ๊บต้องไปดึงธงนะครับก็คือหน้าที่ของมันเนี่ยปวดแล้วดึงธงปวดแล้วดึงธงแต่มันจะต่างกับ คือมันไม่มี damage อ่ะมันฆ่าฆ่าเขายาก เออวิธีเล่นดังนั้นก็คือแบบ ตามนี้ครับก็คือปวดแล้วดึงธงอย่างเดียวเนาะถ้าธงไหนที่มีคนอยู่ก็เล่นไม่ได้ยกเว้นว่ามี skill อย่างเงี้ยดอฟฟี่ยิงเราไม่โดนใช่ป่ะเพราะเราเดินเร็วไงเห็นป่ะผมก็ปล่อยเลยแต่เดี๋ยวชูก้าต้องการอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่ะโดนแค่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ทีเนี้ยธงของการหมดเลยผมทำอะไรไม่ได้ดังนั้นก็เลยต้องสู้ เห็นป่ะมันเลยต้องสู้แล้วแต่ว่ามี boost ผมเลยกล้าสู้หน่อย ไปไหม ไปไหมอ่าเมื่อกี้เขาหลบแล้วนะเดี๋ยวผมต้อง skill นะครับ ปึ๊บไม่ตายแฮะ อ่าแบ็กแมนอยู่เดี๋ยวผมต้องไปทางนู้นนะครับ พยายามหาจังหวะในการไปนะเห็นป่ะเล่นแบบไม่ต้องไปสู้มากครับนะแต่มาก็โหตายแล้วมั้งจินเบตายแล้ว ไหวปะ โอ้ไม่รอด ไม่รอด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  เฮ้ย อยู่ไกลโดนได้ไงวะ จินเบมันไม่ได้ตีไกลไม่ใช่เหรอ อันนี้งงละโอเคแต่เกมนี้ก็มีสิทธิ์ชนะอยู่แล้วเนาะก็คือถ้าธงพลาดนิดเดียวนะครับโอโรบิดึงได้โดยทันทีเนาะก็ สไตล์การวิ่งนะครับมันก็แนวนี้แหละ มันทำอย่างอื่นมากไม่ได้ครับมันไม่เหมือนกับโอเด้งหรือว่ายามาโตะที่มันสามารถฆ่าโลได้ใช่ไหมล่ะมันต่างกันเนาะก็คือเหมาะในการดึงธงเท่านั้น เขาน่าจะเสียมั้งเดี๋ยวรอบูธเขาหายหน่อยนะฮะ โอเคหายละ ไปนู่นเหรองั้นดึงเลยนะ ดึงเลยนะหายนะธงหายนะ ทันโอเค อุนติ ไม่ได้นะครับต้องไปธงนู้นเขาน่าจะไม่ไม่รอดนะฮะเพราะโดนพายุ อ่าโอเคเรียบร้อยต่อครับ อ่าฮะเดี๋ยวชูก้าดึงธงต้องรีบไป ธงกลางดีกว่ามั้งชูก้าดึงไม่น่าทันหรอก ถึงดึงก็สู้เราไม่ได้ครับ แหมมากันเลยนะเห็นปะเจ็ดวิก็โดนนะเพราะมันใช้เวลาแค่ห้าวิเท่านั้นเองเอ้า อะไรวะเนี่ย โอเคชนะก็พอประมาณนี้เนาะในการเล่นโอโรบิครับผมสำหรับคนที่เพิ่งดูช่วงแอดโจรายวันเป็นครั้งแรกผมอยากบอกถึงจุดประสงค์ก่อนนะครับช่วงนี้จะเป็นการเล่นแบบลงแรงและผมจะทำการวิเคราะห์ในการเล่นของแต่ละวันที่ผมเล่นให้ดูด้วยหลังจากที่ดูแล้วสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนเล่นนั่นเองอย่างน้อยก็ควรรู้ถึงหน้าที่ว่าทำอะไรบ้างและการเล่นของคุณจะดีมากขึ้น